สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชินีป่าฝนนะคะ คลิปนี้แม่มดจะพามารู้จักดอกเข้าพรรษากันนะคะ นะคะ ดอกเข้าพรรษา ดอกเข้าพรรษาสายพันธุ์นี้เรียก ดอกเข้าพรรษาสายพันธุ์โรเซีย หรือกรอบบ้าโรเซียนะคะ ก็จะมีสีที่หลากหลายมาก นะคะ นี้เดี๋ยวจะ ตั้งกล้องไว้ในแปลงแล้วกันนะคะ นี่คือ แปลงปลูกแม่มดนำมาปลูกไว้ ตอนนี้ก็ยังฝนก็ยังมาไม่เยอะหรอกช่วงที่เดือนเมษานะพอดีฝนตก สองสามครั้งก็เลยทำให้ดอกเข้าพรรษานี่แทงหน่อแล้วก็ติดดอก เขาก็จะแทงหน่อแล้วก็ ติดดอกไปเรื่อยๆแทงหน่อแรกก็จะติดดอกแล้วก็แทงหน่อที่สองที่สามก็ติดดอกไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีดอกไปได้ถึง ปลายฝนนั่นแหละค่ะ ถึงตุลาปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ต้นเขาก็จะ เริ่มเหลืองแล้วก็ยุบ พักตัว ไปแล้วก็เหลือแต่หัวไว้ใต้ดิน พอฝน เริ่มมาอีก เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาใหม่เป็นวัฏจักรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นพืชที่ขึ้นหน้าฝนยุบหน้าหนาวติดดอกได้ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาเป็นต้นไปเลยไม่ใช่ติดดอกเฉพาะช่วงเข้าพรรษาแต่ว่า ช่วงเข้าพรรษาเขาก็จะติดดอกเยอะที่สุด เป็นคือหลากหลายสายพันธุ์ก็จะติดดอกเยอะช่วงนั้นที่จังหวัดสระบุรีเขาจะก็จะมีเทศกาลตักบาตรดอกเข้าพรรษาเขาก็จะตัดดอกเข้าพรรษาเนี่ยไปทำบุญตักบาตร ก็จะจริงๆแล้วสายพันธุ์ดอกเข้าพรรษาทั่วประเทศไทยมีหลากหลายสายพันธุ์มาก ก็จะมีสายบางสายพันธุ์แล้วก็ปรับปรุงมาเป็นลูกผสมที่เหมาะที่จะ พร้อมที่จะตัดดอกขายคล้ายๆพวกดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกเข้าพรรษาบางอีกชื่อหนึ่งก็คือดอกหงเหินที่เรียกหงเหินเพราะว่า เขาจะมีตัวหงอยู่ตรง ปลายปลายช่อดอกนะคะตัวหงของเขาก็จะอยู่ตรงเนี้ย ตัวเหลืองๆเนี่ยค่ะตัวหงหงเหินลักษณะเหมือนตัวหง นะคะ เนี่ยเป็นเป็นหงคล้ายๆหง เนี่ยค่ะคล้ายๆหง ก็อีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกหงเหินก็ได้ สายพันธุ์เนี้ยสายพันธุ์กลอบบ้าโรเซียเนี่ย เขาก็จะมีสีที่หลากหลายแล้วก็สวยงามมากที่สุดในประเทศไทยมีสีขาว สีแดงสีบานเย็นสีชมพู โทนเขาก็อาจ โทนชมพูอ่อนไปจนชมพูเข้มบานเย็น แล้วก็มีแดงอ่อนไปถึงแดงเข้มแดงเกือบดำ หรือชมพูทูโทนอะไรมันก็จะเพราะว่าเป็นไม้เป็นไม้ในธรรมชาติที่เขาแบบ ปรับปรุงสายพันธุ์โดยธรรมชาตินานมากมาแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะ มีอยู่ตามป่าหัวไร่ปลายนาก็จะมีในเขตพื้นที่สกลนครแล้วก็นครพนม ซึ่งตอนนี้ป่าก็เริ่มหมดละก็ จะ เหลือแค่บางจุดบางจุดก็บุกเบิกทำไร่ทำสวนไปก็จะ ก็จะ สูญพันธุ์ไปหรือก็มีน้อยแต่ก็ยังมีให้พบเห็น เดี๋ยวนี้ก็จะมี มาปลูกไว้ตามบ้าน นะคะ ก็ ก็เริ่มแบบปลูกไว้ตามบ้าน ดอกข้าวพรรษาพันธุ์โรสเซียเนี่ยเขาจะติด ติดเมล็ดกลมๆแล้วเขาก็จะแตกเมล็ดออกเมล็ดเยอะมากแล้วร่วง ร่วงลงพื้นแล้วก็จะขึ้นต้นเล็กๆๆๆการขยายพันธุ์ของเขาอะนะคะ ซึ่งเราปลูกรวมกันไว้หลากหลายสีแบบนี้พอแมลงมาผสมพันธุ์ก็ถึงว่าทำให้เกิดสีที่หลากหลายขึ้นที่กล่าวมาแล้วที่ว่าทำไมสีสายพันธุ์นี้หลากหลายที่สุด หรือนักปรับปรุงสายพันธุ์เขาก็จะใช้ สีจากสายพันธุ์เนี้ย ไปให้กับสายพันธุ์อื่นทำให้เกิดสายพันธุ์ อื่นๆขึ้นมากมายในประเทศไทยเพราะว่า สายพันธุ์เนี้ยให้สีเข้มเป็นแม่สีที่สวย ค่ะก็จะมีที่จังหวัดสกลนครนครพนมนะคะ สายพันธุ์โรสเซียเนี่ยจะตัดดอกไหว้พระก็ ก็ได้แต่เขาก็จะเป็นต้นที่เตี้ยหน่อยเป็นคล้ายๆสายพันธุ์แคระ ก็ สูงได้ถึงฟุตกว่าๆนะคะ ก็ แต่ว่าสีเขานะแบบ แต่แปลงเนี้ยที่คัดมาเนี่ยเป็น สายพันธุ์ที่เข้มพิเศษ สายพันธุ์ที่เข้มมากเนี่ยสายพันธุ์เนี้ย ก็เลยคัดไว้ที่จะทำเป็นแปลงแม่พันธุ์สายพันธุ์เนี้ย สีสีเขาสดดีก็เลยชอบก็เลยเอ๊ะคัดตัวนี้มาเป็น แม่พันธุ์ดีกว่าเอาไว้ปลูกขยายพันธุ์ไว้ในสวนของตัวเอง ดอกข้าวพรรษาที่แถวสระบุรีเขาก็สมัยก่อนเขาก็มีในป่าเขาก็เข้าไปหาในป่ามา ช่วงในเทศกาลนะก็ ขุดขุดจากป่ามาสีที่ ได้บุญมากที่สุดก็ จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง เข้าไปหาในป่าลึกมากก็เลยทำ ก็ก็เลยเหมือนว่าลำบากอ่ะก็เลยได้บุญเยอะที่ ฟังฟังจากที่สระบุรีเขาเล่าเล่ากันมาแบบนี้แต่ก็ แถวภาคอีสานนี่ ก็จะเกิดสภาวะใกล้สูญพันธุ์แล้วเหมือนกันเพราะว่า ประชากรเพิ่มมากขึ้นก็จะเกิดการบุกเบิกถางไร่ถางนาทำไร่ทำนาก็ทำให้ไม้ในธรรมชาติน่ะ ใกล้สูญพันธุ์ พันธุ์นี้เขาก็ ถ้าไม่มีใครปลูกไม่มีใครอนุรักษ์ก็อาจจะสูญพันธุ์ได้แต่ตอนนี้ก็ เริ่มมีปลูกปลูกกันเยอะมากแล้ว ที่นี่ก็จะทานดอก ดอกดอกดอกข้าวพรรษาเนี่ยทานเป็นผักเคียงได้ สีขาวรสเขาก็จะเผ็ดๆน้อยหน่อยรสชาติคล้ายๆกับดอกกระเจียวค่ะกินกินเหมือนดอกกระเจียวเลยกินได้เหมือนดอกกระเจียวกินดอกสดนะคะ กินดอกสดได้เลยถ้า ถ้าสีแดงเขาก็จะเผ็ดๆรสเผ็ดๆขึ้นมาหน่อยรสชาติคล้ายๆกับดอกกระเจียวเลยทานเป็นเป็นผักหรือลวก หรือจะผัดหรือชุบแป้งทอดอะไรแบบนี้ก็ ก็ทานได้เลยเขาก็จะขับลม หรือช่วยย่อยสรรพคุณคล้ายๆพวกดอกกระเจียวรสเขาเผ็ดร้อนเขาก็จะแบบ ช่วยย่อยขับลม ในร่างกายของเราอะนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อดีมากเลย เราก็ปลูกดูทั้งสวยงามแล้วก็ ตัดไหว้พระแล้วก็ทานเป็นผักสดได้ ก็คือปลูก อย่างเดียวอย่างคุ้มเลย ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายแล้วก็สวยงาม ค่ะ ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สามารถ ทักเข้ามาได้นะคะ ก็จะแม่มดก็จะมีเฟซ มีเฟซชื่อ เฟซราชินีป่าฝนแล้วก็วรรคณัชชาหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ สอง สาม เจ็ด สาม หก โทรมาสอบถามได้นะคะ ก็จะมีที่ทำไว้ที่เรือนเพาะชำ ทำสายพันธุ์นี้ค่ะทำไว้ที่เรือนเพาะชำด้านโน้นก็จะปลูกได้เลยสแลนเข้าไปอีกอะค่ะเดี๋ยว แม่มดจะพาไปชมอีกทีในเรือนเพาะชำ ก็ตรงโน้นก็จะปลูกสำหรับขายส่งให้ลูกค้าขายออนไลน์ ขายแบบล้างรากไม่ได้ส่งทั้งถุงนะก็ หุ้มราก หุ้มรากให้ชื้นแล้วก็ส่งถึงลูกค้าไม่เกินสามวัน เป็นพืชหัวไม่ตาย หุ้มรากให้ชื้นแล้วก็ส่งถึงลูกค้าก็ลูกค้าก็ปลูกรอดทุกคน เพราะว่ามันเป็นไม้ที่เพาะในถุงไม่กระเทือนมาก เวลาส่งก็จะแบบรากเขาก็จะสมบูรณ์ นี้มันเป็นไม้เมืองร้อนก็สามารถปลูกปลูกได้ทุกภาค เพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ไม้เมืองหนาวที่มาปลูกเมืองไทยแล้วจะปลูกไม่ได้ ตรงนี้เขาก็จะชอบแดดลำไร เราปลูกลงดินก็ได้ ปลูกในถุง ปลูกในถุง ปลูกในกระถาง วางไว้ชอบแดดลำไร หรือจะแดดจัดก็ได้ ถ้าอยู่แดดจัดเขาก็จะต้นแคะต้นเตี้ยมาก ถ้าเราปลูกไว้